พบกับช่องแมงทับพู ชาแนล นะ ตอนนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้เจ็บแล้วนะฮะเนาะ
พี่เสือ
ไม่ได้เอาไปก่อน
อย่าแอบ
ท้ายแล้ว
เด้อ
น้อง
นะฮะ
ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่
โอ้ย
ปิด
ยังไม่ปิด
ก็เห็น
ร้าน
ตำนาน
เนาะ
แล้วนะครับหมดนะ ของเครื่องอะไรก็ขนขึ้นรถแล้ว
เราเห็นไงเราก็เลยอ่า
ปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ยังไม่ปิดตำนานร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็พูดถึงเล็กน้อยนะครับผม
อันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปปิดท้าย
ปิดท้ายก็ถ่ายเลย
อืม นี่นะครับ
แดงโซดาเด้อ
โอ้วิวสวยดีนะ เอฟ ซี ตอนนี้นะแดดสวยงาม
นี่ก็เหลือตะลุมตะลุย
มองเห็นท้องฟ้าก็
หมดแล้วนะครับ เนี่ย
นะวิวที่เราเห็นเหมือน ในทุกวันนะฮะตลอดหนึ่งปีหกเดือน
อ่านะครับหมดแล้วนะฮะ
ก็อีกแปดวันจะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับแค่เจ็ดวันนะไปเราย้ายนะองค์ปู่องค์ปู่นะเริ่มสร้างสิบธันวาหกสามนะฮะเริ่มสร้างสิบธันวาหกสามแล้วก็ย้ายไปที่จำปาจำปาดงวันที่สิบแปด
อืม
สิบแปด มิถุนาหกห้าเท่ากับ
ใช่ เริ่มต้นสร้างวันไหนนะองค์ปู่
สิบธันวาหกสามเท่ากับว่าองค์ปู่สถิตอยู่ที่
สิบธันวา
บ้านลุงพลหนึ่งปี
หนึ่งปี
หกเดือน
หกเดือน
เจ็ดวัน
หนึ่งปีหกเดือนเจ็ดวันนะ เอฟซีนะ
ใช่เพราะเราไม่นับวันที่สิบแปดนะสิบแปดคือวันที่นะ
อ๋อ จากไป
ย้ายองค์ปู่ไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับนับถึงวันที่สิบเจ็ดหนึ่งปีหกเดือนเจ็ดวันนะฮะ
ย้ายไป หนึ่งปีหกเดือนเจ็ด
วันนี้หนึ่งปี
หนึ่งหกเจ็ด
วัน
หนึ่งปีหกเดือนเจ็ดวัน
อ่าฮะ
ใช่ครับผมนะฮะหนึ่งปีหกเดือนเจ็ดวันนะฮะ
นะครับ
หนึ่งหกเจ็ดนะฮะหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดนะครับผม โอ้บอกตรงๆเลยเนาะนะครับผม
อ้าวนะฮะ
คุยอะไรก็เป็นเลขเลข
สามตัวตรง
ขอบคุณคุณ
ไปหมดตอนนี้
อ่า
บำรุงนะขอบคุณคุณนายนาส่งใจมาให้นะครับผมนะขอบคุณนะ
คุยอะไรก็เป็นเลขไปหมด
ใช่
เอา
คุณสำเนียงสวัสดี
แดงโซดา
แดงโซดาเนาะฮะซี
ครับผมคุณแอปเปิลสวัสดีครับ
น้องเฟิร์นมาเอาแดงโซดา
ก็นั่นแหละซี
ไม่ได้อยู่ไหน หมดแล้วนะ
มา
เหลือแก้วสุดท้ายเหลือแก้วสุดท้ายให้ อะไรนะแม่ครับ
อ่า
แล้วแม่ดาไปไหนอ่ะ
เป๋าตังค์ผมไม่ออกมาเลยเนี่ย
เหลือแก้วสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
จ้า แม่ทัพจะเอาชาเขียว
ใช่
ทำไมแม่ทัพไม่เอาอย่างอื่นเพราะว่าคือมีไม่ได้ล้างเลย
เอาอะไรมีอะไรบ้าง
เยอะนะ ตอนนี้แดงโซดาก็ยังไม่มีนมนมเย็นก็ไม่เออแม่อยากได้นมเย็นแต่แดงโซดาให้แม่ตลกมาก
อ่า
ก็แม่ดาเขากินนมเย็นตลอดไม่ใช่เหรอ
เออชาเขียวรอเด้อแม่เด้อ แม่อันแม่นี่อยากได้นมเขียว
จบ
แม่ลืม <laughs> หนูลืม
แม่อยากได้นมเย็น
คนจะกินนมเย็นไปเฮ็ดนมแอบเป็นน้ำแดงให้เพื่อนที่ข้ามาอยู่กับพอ
คนแล้วนะ
ไปเฮ็ดอันน้ำแดงโซดาให้เรา เราอยากกินนมเย็นลืมข้าวเลยแม่
ก็หมดแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยว
รางวัลใช่น้องโต๊ะ
ไม่มีแล้วนะครับ เอฟซีท่านใดที่ยังไม่ทานนะก็
จะบอกรางวัล ท่านใดที่รับฟังอยู่ตอนนี้ก็
อ่านะครับ ก็วันใหม่นะครับ
ใช้วิจารณญาณ
วันนี้หมดแล้วนะ
นะครับที่เอ่ยออกไปหนึ่งหกเจ็ดเมื่อสักครู่นะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผู้มีอายุน้อยกว่า
นี่นะครับ
เป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือกนะครับผม ตอนนี้พี่เสือยังไม่มีที่ฟังเลย
โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคลิปสั้นๆเนาะอัปเดตนะครับ การ ปิดหีบนะก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป
ชมจาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องแมงทับภู ชาแนล ครับ